การตกปลาสลิดนะครับ เนี่ย ที่ใช้ ข่ายสายบัวนะครับ ข่ายสายบัวนะครับ เนี่ยตก ในบ่อเล็กๆนะครับ เป็นทุ่งนา นี่ครับ ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ติดแล้วนะครับ ติดแล้วครับ ตัวโตนะครับ วัน3 โล 4 โลนะครับ แต่วันนี้ได้2 โลเองครับ บ่อเล็กๆนะครับ ไม่บ่อโต เป็นป่าเยอะครับ ใช้เหยื่อไม่มีอะไรมากครับ เหยื่อผสมเองนะครับ แต่ก่อนตกปลาหมอนะครับ ตอนนี้ตก ปลาสลิดนะครับ แต่ก่อนใช้เบ็ดนะครับ ดูบ่อนะครับ นี่ครับ มันจะติดแบบนี้นะครับ ปลาจะติดแบบนี้นะครับ ตัวหนึ่ง3 ขีด 2 ขีด ขีดหนึ่งแล้วแต่ตัวนะครับ วันนี้ชุ่มมากนะครับ ติด ข่าย2 ตัว 3 ตัวก็มีนะครับ นี่เราใช้เบ็ดฝรั่ง2 คันนะครับ ลองดูได้นะครับ เหยื่อ นี่ครับ ลัดยาวนะครับ อยู่ลัดยาว ชาติบ้านเหนือนะครับ ที่เคยตกปลาหมอนะครับ ตอนนี้หยุดก่อนครับปลาหมอ ตกปลาสลิดก่อนนะครับ ดูป่านะครับ ดูป่า ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ